วันนี้ผมจะมาเล่นเป็นอุจิวะมาดาระ เอ้ยไม่ใช่ อุจิวะโทบิ เอ้ย โอจิวะโอบิโตะนะครับผมเป็นอุจิวะโอบิโตะร่างของชิมิเนะสังสาระนะเพื่อนๆ เป็นคาถาอัญเชิญ10หาง อันนี้คือร่างต่อเป็นร่างสถิต10หางนะ แต่อันนี้คือไม่ใช่นะผม ซึ่ง ที่ผมพูดอุจิวะมาดาระกับโทบิไป อันนี้คือ มันเป็นนามแฝงของมันนะเพื่อนๆ คือตอนแรกเนี่ย มันอยู่ใน มันใช้ชื่อตอนอยู่หน้ากากเนี้ย หน้ากากอันเนี้ย มันใช้ว่ามาดาระนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ส่วนอันนี้มันก็จำไม่ได้ว่าใช้มาดาระอยู่หรือเปล่า แล้วก็มีเป็นนามอีกนามหนึ่งชื่อโทบินะครับผม ซึ่งที่จริงเขาคืออุจิวะโอบิโตะนะฮะ แล้วก็ let's go ที่เหลือก็สุ่มเหมือนเดิมนะผม เราก็เปิดมานางาโตะ สองมือสี่คือชีพ นาราชิกามารุ ร่างโบรูโตะ แล้วก็เทมาริครับผม นามิคาเซมินาโตะ โอ้โห ตัวโอ้ยผมเลยไง หลาเล่นกัน แล้วก็ยามานากะอิโนะครับผม ร่างชุดว่ายน้ำ และอุซึมากินารุโตะตามพ่อมาครับผม โหมดเชื่อมต่อกับคุรามะ และอิทาจิด้วยเย็ดเข้ แต่ละตัว ตัวชอบทั้งนั้นเลยดิ และรอบนี้เดือดๆเลยวะเพื่อน เปิดมาผมเจอนางาโตะก่อนนะชัด และด่านวันนี้ที่ผมจะเล่นขออนุญาตเป็นมิติปฐมโลกแล้วกันนะครับผม ขี้เกียจเลือก มา นี่สองสาระปะทะนี่สองสาระครับผม คูริยูแสงอุตสาเหมือนกัน และจังหวะนี้ก็มาดิ มาดิ นางาโตะ นางาโตะ ผมไม่เคยเล่นโอบิโตะเลยนะ และ โอ้โห เราเอาโซ่มาต่อ ยังเท่ดิ ยังเท่ดิแชท และชินลาเทนเซไอ้บ้าไอ้โดนเว้ย และเท่จริงแชท มา มาดิ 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 เอาใช้ไม้นะ ใช้ไม้นะ เอาจะขายเทพพิชิตฟ้าเหรอ จะขายเทพพิชิตฟ้าแล้วคาถาไฟระบำวายุโดนด้วย ไม่ครับผมเผาไหม้ไปเรื่อยๆ เอาอีกสักรอบไปนางาโตะ อุ้ยแต่คาถาไฟมันไม่เหมือนพวกอิทาจิหรือว่าแบบซาสึเกะเลยนะแชท มันแบบ มันเชื่องช้าจัดๆอะ คือมันเป็นพายุอะแชทเนี่ยประมาณเนี้ย ระยะไม่ได้ไกลด้วย โอเค มาดิ มาดิ มา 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 จักราหมด อุ้ยโดนดูด จะขายเทพพิชิตฟ้าอีกแล้วดิ จะขายเทพพิชิตฟ้าอีกแล้วดิ และ โอ้โห รอบนี้โดน จักราหมด จักราหมด โอ้ยไม่ถึง ระยะไม่ถึง ระยะไม่ถึง ขยันใช้ด้วยดิ แล้วจักราตัวเองก็จะหมดแล้วเหมือนกันนะ แล้วก็ นี่ไง โอ้โห โดนดิครับ โดนดูดไปอยู่อีกมิติหนึ่งนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนคาถา วาร์ปกลับมาอีกมิติหนึ่ง แล้วก็จะใช้คาถาไฟ คาถาไฟ คาถาไฟ โอ้ย ดูด ดูด โดนดูด โอ้โห นี่ขยันใช้ไม้ ขยันใช้ไม้ จักราก็หมด ไม้ก็หมด นางาโตะมานี่ดิ ขยันสิบหางคาถาเชิดหา มันขายเทพีชีฟ้าใส่ผม โดนดูด เอ้ยจะจับ จะจับ จะจับกันแล้วล่าสุดจะจับกันซะแล้วล่าสุดจะจับกันซะแล้วล่าสุดจะจับกันซะแล้วเอ้ย ระเบิดพลัง ของอันนี้มันเป็นอะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่เคยเล่นเหมือนกันร่างนี้ไม่เคยเล่นโอบิโตะเลยด้วยแชทแบบทุกร่างอะ โอบิโตะโทบิไม่เคยเลย แต่ก็ค่อนข้างเท่นะผมบอกเลยและเท่จริงและเหมือนมันจะมีไม้ออกมาด้วยเท่าที่ผมสังเกตอ่ะฮะนั่นแหละและโจมตีขึ้นบนปาดาวกระจายไปต่อมาดิ เบาเบาเบาดาราสวรรค์ระเบิดพิภพจะใช้ท่าไม้ตายกันแล้วจะใช้ท่าไม้ตายกันซะแล้วดินางาโตะ โอ้โหจักรหมดโอ้โหโดนดูดจักรหมดจักรหมดแต่ไม้ยังไม่หมดไม้ยังไม่หมดไม้ยังไม่หมดแต่ไม้เขาหมดแล้วไม้เขาหมดแล้วโอเคจักรเขาก็หมด มาเดี๋ยวนางาโตะ ขออนุญาตคอมโบแบบต่อเนื่อง ผมยังไม่อยากใช้ระเบิดพลังนะเพราะว่าใช้ท่าไม้ตายติดมันเท่ว่ะ มาดิ ไม่ใช้ไม้เหรอเออมันต้องใช้อยู่แล้วแหละมันต้องใช้อยู่แล้วแหละโอเคเพื่อนๆรอบนี้น่าจะ1-1เนื่องจากว่าไม้ผมหมด จักระก็หมด ขออนุญาตนะครับผมใช้ไม้ดิโอบิโตะเอ้ยไม่ใช่โอบิโตะนางาโตะนางาโตะ โอ้ยไอ้นี่ เออ โอ้ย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  เกินเกินอันนี้เกินอันนี้เกินหน้าเกินตา จักราหมดนะโอบิโตะเรียบร้อยอย่างนี้ ไม่พักเลยจริงๆดิ สิบหางเขาจะโอ้โหโอ้โหผมโดนโดนอยู่เลยคาถาเชิญสิบหางมาแล้วเพื่อนๆ จงลืมลดความสิ้นหวังซะ ฉันจะตัดวัฏจักรของโลกนี้ให้ขาดสะบั้นลงเจ็ดเช่ ระเบิด สลายดิครับอย่างนี้โอ้โหอย่างเท่โอบิโตะ อุจิวะโอบิโตะ คนที่ไม่ให้ความสำคัญกับเพื่อนอ่ะมันแย่ยิ่งกว่าเศษสวะซะอีกนะฮะไม่รู้ว่าแกคาดหวังอะไรเอาไว้อ่ะนะ คำพูดสุดยอดของเขานะแชท การที่ เขาเรียกว่าการที่ไม่เคารพกฎนินจาอะไรประมาณนั้นอ่ะจะถูกมองว่าเป็นสวะ แต่การที่ไม่ให้ความสำคัญกับเพื่อน เป็นเศษสวะยิ่งกว่าซะอีกโอ้โหโคตรเท่แล้วมินาโตะโอเคยังชนะอิโนะอยู่นะผมส่วนนารูโตะกับอิทาจิ อิทาจิไป อุ้ยนารูโตะชนะว่ะงั้นผมขอให้มินาโตะชนะนารูโตะละกันส่วนเทมารินะผมชนะนะไอ้นี่มาได้ไงไม่รู้ชิกามารุ อ๋อ ก็เขาเป็นแฟนกันนะเนาะไม่แปลกที่เขาจะชนะ ใช่ผมว่าแชท ใช่เทมาริผมว่าที่เป็นแฟนกับชิกาวารุถ้าผมจำไม่ผิดนะผมว่าค่อนข้างนานแล้วผมไม่ได้ดูนานแล้วคือผมดูจบไปนานแล้วไง แต่ภาพโบรูโตะผมก็ยังไม่ได้ดูด้วยนะผมแล้วจังหวะนี้ขออนุญาตคอมโบแบบตอนนี้ไปก่อนแล้วคาถาไฟระบำพายุ ระบำวายุไปแต่ไม่โดนแล้วโอ้โหได้ดินี่เอาคืนไปเอาคืนไปชอบใช้นักใช่ไหมชอบใช้นักใช่ไหมไอ้พวกนินจานินจาเนี่ยโจมตีกลางอากาศโชว์เข้าไปโจมตีกลางอากาศโชว์เข้าไป ปาดาวใจ อุ้ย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 เดือดเดือดเดือดเป็นแค่เด็กแท้ๆเป็นแค่เด็กแท้ๆก็แตกไปดิใช้ไม้นะ ป่ะป่ะปาตะกะเล่นไป ปาตะกะเล่นไป ไม้หมดแล้วนี่เทมารีมาแล้ว ใช้ตะกะรอครับผมมาเข้ามามาเข้ามาแต่ไม่ใช่ปัญหา สิบผาเฉยอุ้ยอุ้ยอุ้ยระยะไกลอยู่นะนี่ ระยะไกลอยู่นะนี่ แต่ไม่มีปัญหาไม่โดนไม่ใช่ปัญหาผมไม่ได้ตั้งใจจะใช้ท่า และคอมโบกากาศสวยงามครับผมโอบิโตะ โอ้ เทมารีน่ารำคาญจัดเลยดิ น่ารำคาญจัดเลยดิ น่ารำคาญจัดเลยดิ เอาจริงดิเทมาริ ถามจริง ถามจริง ถามจริงเอาโซ่ฟาดไปด้วย ชิวตอนนี้ชิวจัดแต่แชท นี่ไงขออนุญาตคาถาไฟดัก คาถาไฟ คาถาไฟระบำวายุ <laughs> ยังเกียร์เลยดิ ไม่ครับผมปาคุณนายไปก่อนปาคุณนายไปก่อนแล้วจังหวะนี้ จังหวะนี้แหละแชทไปแล้ว ระยะไกลด้วยโอเคเขาใช้ไม้ คือผมไม่ได้ตั้งใจจะใช้ท่านะ ปึ๊บ รอบนี้มันไม่ยอมใช้ไม้ก็โดนไปก่อน ด้วย10หาง แรงขนาดไหนนี่แต่ผมบอกเลยอย่างเท่อะดิโอ้โหดูว่าท่าของมาดาร่า อุ้ยเอาเรื่องวะเทจีโอบิโตะ มาแล้วได้ข่าวว่ามาไม่มีแล้ว ขออนุญาตบายบาย ขออนุญาตคอมโบต่อเนื่องไปชุดหนึ่งก่อนละกันนะผมเอาให้เจ็บ จากนั้นผมก็จะใช้ท่าจากระยะไกลแบบชิวๆนะมันวาร์ป แต่ไม้มันจะมาวะแชท ไม่ได้การนะวันนี้เรียบร้อยอ่ะชาร์จจากการอย่างนี้คาถาเชิญ10หาง จมนิ่งลดความสิ้นหวังซะ ฉันจะตัดวัฏจักรของโลกนี้ให้ขาดสะบั้นเลย เรียบร้อยชาไม้ตายเผด็จศึกรู้ผลแล้วพอแค่นั้นแหละ แค่นั้นนะชัด ระบบถึงกันต้องเตือนผมให้พอก่อน ไม่รู้แกคาดหวังอะไรเอาไว้แต่นี่คือความจริง ระดับ S ไปตึงๆ และต่อมานะผมมินาโตะกับนารูโตะพ่อลูกเจอกันและจังหวะนี้เป็นมินาโตะตัวอวยผมชนะว่ะ มาดิตัวอวยตานี้ผมขอยอมแพ้ให้มินาโตะได้ชัดไม่ได้ แล้วเขาเคยสู้กันแล้วด้วยดิโอ้ยผมลืมบอกไปโอบิโตะกับมินาโตะแล้วโอ้โหก็สูงจัด มันเป็นสิทธิ์กันนะ เออ มันอยู่หน่วยเดียวกันมันอยู่หน่วยเดียวกันผมลืมแชทมาดิมาดิ มาดิอาจารย์มาดิอาจารย์แล้วเขาเคยสู้กันแล้วด้วยดิตอนที่นารูโตะเพิ่งจะคลอดลูก มันเป็นตัวปล่อยสิบหามานะผมแล้วมินาโตะก็ต้องไปจัดการแต่จังหวะนี้จัดการผมหมดโอเคแต่ไม้มินาโตะหมดแล้วนะชัด มาดิอาจารย์ ความเร็วเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองความเร็วเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองเอาโฟโซฟาดไปโซฟาดไป แล้วขออนุญาต เลยขออนุญาตเลยมินาโตะจะไปไหนครับจะไปไหนครับ คาถาไฟระบำวายุไปก่อนหนึ่งที โอเคมันตามผมมามันตามผมมาติดๆแล้วผมก็ warp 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 มาดิมาดิ combo ต่อเนื่องจะจัด combo ต่อเนื่องจะจัดนัวนัวจะจัด สู้กันแบบดูเดือดเอ้ยจะเจอเอ้ยเอ้ยโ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 อ้ยเอาทุกอย่างเลยดิมินาโตะ อย่างใดอย่างหนึ่งก็พอชาร์จจักระโอ้ยเอ้ยได้ดิได้ดิต่อสู้กันไปเอาไปแลกแลกกันไปแบบดูเดือดอะเลือดพล่านมาดิ ให้เวลาชาร์จจักระ ถ้าจะชาร์จแค่นั้นงั้นก็โดนซะ อาจารย์ โอ้ยโอ้โหมันหลุดมาได้ไงวะงั้นปาดาวใจเอ้ยคุณใดยังไม่ตาย เอ้ยถามจริงเรียบร้อยดิ ถึงเป็นอาจารย์ฉันก็ไม่เว้นไว้หรอกนะไอ้เจ๊เท่ โอบิโตะไม่ได้กล่าวนะผมกล่าวเองและจังหวะนี้ก็มากันต่อนะผมด้วยสู้กับปากกาแสงสีเหลืองแห่งโคโนฮะนะสู้กันแบบดูเดือดเลือดพล่านนัวเนียนัวเนียเนียปานและลุยละนะปากกาแสงสีเหลืองแต่ไม่โดนนะผมใช้ไม้หลบมาได้และจังหวะนี้ก็ขออนุญาตเข้าหลังก็ไปต่ออีกหนึ่งทีแล้วไม้มินาโตะหมดครับผมส่วนจักราผมก็หมดนะแล้วไม้เหลือแค่หนึ่งเท่านั้น ไม้เหลือแค่หนึ่งจักราเขายังเหลือเยอะกว่าผมอยู่และกระสุนงูจักใส่โอบิโตะเข้ามาเจ็บไปนะผมดอกนี้ เลือเหลือเท่ากันแล้วว่าแชท เลือเหลือเท่ากันส่วนไม้ก็จะมีเท่าๆกันแล้วไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่จักรามีพอๆกันแล้วจะกระสุนงูจักแต่ผมตีก่อนไปได้แล้วเขาใช้ไม้ใช้ไม้ใช้ไม้แล้วผมตามสุดเลยตามสุดเลยจักระไม่มีแต่ว่าไม้เขาไม่มีฉะนั้นผมคอมโบต่อเนื่องได้มาดิมาดิมินาโตะมาดิมินาโตะมาดิมินาโตะเข้ามาตอนที่ไม่มีไม้เนี่ยคิดอะไรอยู่แล้วจังหวะนี้ใช้ไม้ไปแล้วหนึ่งทีนะผมตัวโอบิโตะผม มีของครบเครื่อง มินาโตะใจเย็นโอเคและขออนุญาตคาถาเชิญ10หางโอเคไม่โดนมาชัด ว้าย มินาโตะมินาโตะ ใจเย็นนะอาจารย์ โอเคใช้ไม้เดี๋ยวผมจะให้มินาโตะมันพยายามใช้ไม้ไปก่อน ว้ายไอ้เหี้ยโหกด กับกายแสงสีเหลืองเรียบร้อยเลยจังหวะนี้แล้ววาร์ปเข้ามาท่าที่ใช้กับโอบิโตะและโอ้โหดอกนี้เจ็บจริง เจ็บจริงไม่จริงนัง ขออนุญาตคาถาเชิญ เฮ้ยมินาโตะเอาจริงดิ โอเค ช้าจากการก่อนไหมอ่ะถามแค่นี้ ช้าจากการก่อนไหม ไม่ช้าจากการจริงๆเหรออาจารย์ เฮ้ยแชทดูมินาโตะมาทำผมว่าเอา เออใช้ไม้ซะ ใช้ไม้ไป ใช้ไม้ไป ใช้ไม้ไปเยี่ยม โอ้โหมันจะบวกอย่างเดียวเลยดิ มันไอ้นี่มันไปบ้าบวกมาจากไหนเนี่ยฮะ มานี่ดิใครจะได้ใช้ก่อนกันอ่ะแล้วเป็นกระสุนวงจักรผมโดนไอ้บ้า โอ้โหเรียบร้อยเลยผมใช้ท่าหอนะไม่แชท ท่าโอบิโตะมาโคตรช้าเลยดิ เรือมินาโตะเรือเหลืออยู่แค่เนี้ย ผมถามจริง ไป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 อาจารย์ไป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 ไหนก็ไปไปโอ้โหกระสุนวงจักรใส่ด้วย โอ้ยบวกไม่พักบวกไม่พัก โอเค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  ปึ๊บไป ขยันใช้ดาวกระจายด้วยนินจาอัจฉริยะของแท้ โอ้กระสุนวงจักรด้วย อาจารย์ผมหมดทุกอย่างแล้วผมพูดเลยว่า บายบาย คาถาอัญเชิญ10หาง ตอนแรกผมอัญเชิญได้แค่9หางอาจารย์แต่ตอนนี้ นายน่ะมันไม่สามารถช่วยใครได้10หางมาเองและเรียบร้อยดีครับ เดือดจัดๆเลยมินาโตะโอ้โห แต่สุดท้ายผมก็ใช้ท่าไม้ตายปิดฉากได้ไงแชทและเรียบร้อยแล้วครบ3รอบชนะเก็บหมด
現実に縛られたまま消えろ。
จงจมอยู่กับความจริง
次に目にする
ไปแบบนั้นแล้วหายไปซะเถอะ
夢の
สิ่งต่อไปที่จะได้เห็นก็คือความจริง อุจิวะโอบิโตะ ได้ระดับ C นะผมสุดรอบสุดท้ายนะและเรียบร้อยทัวร์นาเมนต์รอบนี้ก็เป็นอุจิวะโอบิโตะนะครับผม ที่1เอาชนะ ไปได้นะผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมชัดใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม และอย่าลืมคอมเมนต์มานะชัดใต้คอมเมนต์นี้ว่าจะให้ผมเล่นเกมอะไรหรือจะดูคอนเทนต์อะไรใหม่ๆนะครับผมตัวละครอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม อุจิวะโอบิโตะ เจอกัน